สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว roo ทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตกันครับว่า สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยมีอะไรเข้ามาใน roo บ้างนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมสิ่งหลักๆเลยนะครับที่เข้ามาในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยก็คือตู้ Wishing ใหม่นะครับผมก็จะเป็น Wishing ของธีม Cherry นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันครับว่ามีชิ้นไหนบ้างที่น่าสนใจบ้างนั่นเองครับเริ่มจากชิ้นแรกก่อนเลยนะครับเป็นหมวก Cherry Cream ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีการบวกทั้งเรื่องของ P Damage แล้วก็ M Damage อย่างละ สามจุดห้า ครับลด cooldown สี่เปอร์เซ็นต์ตีคนแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดนคนเบาลง หกเปอร์เซ็นต์ ครับอ๋อ stat ห้าครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าอ่านภาษาไทยอาจจะงงๆครับตรงนี้เขาหมายถึงว่าเมื่อเราได้รับ damage นะครับเราจะได้รับ P damage M damage reduction นะครับอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิครับซึ่งทับซ้อนได้สูงสุด สิบ ขั้นนะครับแล้วก็ไม่มี cooldown ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราโดนตีตลอดเนี่ยเราจะได้ reduction จากหมวกตัวนี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่อนข้างเยอะมากนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นหมวกที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้หมวกถึกๆนะครับผมอ่ะกันคนได้ด้วยแล้วก็ได้ reduction ด้วยนะ Cherry Cream ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันสำหรับสายถึกสายอึดนะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนหลังครับ Cherry Cone ตัวนี้นะครับผมอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะมีการบวก VIT ห้านะครับ เอ จี สอง Max เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอช พี Recovery ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมบวกหก Move Speed สองเปอร์เซ็นต์ และบวกสิบ Attack Speed สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเฉยๆนะเอออาจจะเอาไปเร่งความเร็วในการโจมตีได้นะครับเพิ่มเลือดได้อะไรก็จริงแต่ว่าในมุมของการเพิ่ม damage เนี่ยมันไม่ได้มีตรงนั้นนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับสำหรับตัวของหลัง Cherry Cone นะครับอ่ะต่อไปก็คือจะเป็นส่วนปากนะครับอันนี้ก็จะเป็น Cherry Lollipop นะครับเพิ่ม P Attack M Attack อย่างละ หนึ่งจุดห้า ครับ Dex สี่นะครับ Vit ห้านะครับแล้วก็ทำ damage ต่อ Fire Monster ก็คือตีพวกมอนธาตุไฟแรงขึ้นนะครับแล้วก็ทำ damage ต่อ Shadow Monster ก็คือตีธาตุมืดแรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็บวกสิบเนี่ยก็จะได้ Damage Reduction สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนปากที่แอบงงๆเหมือนกันนะครับเราไปใช้ปากที่มันแบบดูครอบคลุมกว่านี้เหมือนจะโอเคกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าเฉพาะทางจริงๆเราอยากจะไปฟาร์มมอนธาตุมืดตัวนี้ให้มันตายมันขาดอีกนิดนึงหรือว่ามอนธาตุไฟตัวนี้ให้มันตายเนี่ยเราก็อาจจะใส่ไอ Cherry Lollipop เนี่ยเข้าไปเสริม damage ให้มันอ่าเร่ง damage ขึ้นมาให้แบบว่าตีได้ง่ายก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนปากส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ มีพวกอ่าตีพวกไฟหรือ Shadow เนี่ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมอ่ะสุดท้ายครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวชุดนะครับตัวชุดเนี่ยก็จะบวก พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค อย่างละ สามจุดห้า นะครับ Fix Cast ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Variable Cast ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Global Cooldown ลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Healing Receive ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำ damage ต่อ Neutral Monster นะครับก็คือตีมอนไร้ธาตุแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเจาะเกราะอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ Reduction อย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ All Stat สาม นะครับอันนี้ผมก็มองว่าเป็นชุดที่สามารถใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเวอร์วังอลังการมากนะครับอาจจะเหมาะกับพวกเหล่าวิสาต่างๆนะครับหรือสายเวทที่ต้องการจะลดตัวของ Cast Time ตรงนี้นั่นเองนะครับผมโดยรวมแล้วนะครับในตู้นี้เนี่ยผมคิดว่าตัวหมวกเนี่ยน่าสนใจที่สุดนะครับเพราะว่าได้เรื่องของความถึกที่ค่อนข้างมากๆนะครับผมอาได้กันคนหกด้วยแล้วก็ถ้าเราโดนตีตลอดเนี่ย stack ตรงเนี้ยมันไม่มี cooldown ด้วยนะครับมันก็จะเพิ่ม reduction ของเราได้ค่อนข้างเยอะมากๆนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันหน่อยนะครับผมน่าจะมีตั๋วกาชาอยู่บ้างนะฮะอ่านี่ฮะโอ้โหเก็บมาเยอะนะฮะโอเคนะครับตู้กาชารอบหน้ามันจะมาวันที่สิบสี่ธันวาเนาะก็เราอาจจะเปิดเปิดไปก่อนได้นะครับผมไปะเราลองดูกันครับเผื่อจะได้นะอยากเก็บสะสมชุดไว้นะครับผมมาหรือไม่ก็ขอหมวก เออมาถึงทองฮะให้มันคุยกันง่ายๆหน่อยปล่อยเลทตอนเช้าหน่อย ได้ปากครับโอเคนะฮะดีกว่าไม่ได้นะครับผมอ่า Cherry Lollipop นะครับหลักๆเนี่ยผมอยากได้หมวกกับชุดนะครับหมวกนี่ก็คืออาจจะเอามาลองใช้นะครับส่วนชุดเนี่ยก็คืออยากเก็บสะสมเพราะว่ามันได้แต้มแฟชั่นเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดทีละครั้งก่อนนะครับ แบบรัวๆไปแปดทีก่อน ปึ๊บรัวๆก่อนรัวๆก่อน อ่าเหลือห้าทีปึ๊บ เฮ้ยไม่มาเลยนะทีเดียวนี่ rate ไม่ค่อยดีหรือเปล่าฮะ rate ไม่ค่อยมาหรือเปล่าฮะโบะ และ โบะโอ้โหทีเดียวไม่มาครับแปดทีและสิบที สิบทียามเช้ามา ทอง หรือว่ามันจะแปลกๆนะครับผมอ่ะเหลืออีกห้าสิบไปนะครับผมไปครับผม ไปฮะ บีบมา โอ้โห เราไม่น่าไปชื่นชมมันตอนแรกเลยนะครับผมมาครับมาต่อเลย โอ้โห แปลกๆแล้วนะหมีม่วงรัวๆนะผมว่าเราต้องอาจจะต้อง เอ่อย้ายแมปหน่อย <laughs> เราไปพายอนของเราดีกว่านะครับผมมา เราย้ายแมปกันสักนิดหนึ่งนะครับมันเริ่มเกลือแปลกๆนะครับจริงๆมันต้องควรจะออกทองให้ผมบ้างนะเออตู้หลังๆนี่ผมบอกเลยนะว่า ไม่ค่อยออกแบบสองทองสามทองเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนยังมีแบบบางตู้ที่แบบเฮ้ยมาทีสามทองอะไรอย่างเงี้ยเออตู้หลังๆไม่ค่อยมีนะให้ผมบ้างนะฮึบ หมีม่วงนะฮะอีกสิบที ถ้าหมดนี่แล้วไม่ได้ผมก็จะตัดใจละนะฮะโอเค ขอชุดแล้วกันชุดกับหมวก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  โอ้ อยากได้ชุดกับหมวกมันให้หลังกับปากนะครับผมโอเค นะเหลืออีกสิบใบนะขอชุดกับหมวกได้ไหม นะอะไรก็ได้มา สิบใบสุดท้าย ใจดีกับผมหน่อยฮึบ เออ ลุ้น ชุดกับหมวกไป อยากได้ชุดกับหมวกมันให้หลังอีกแล้วนะฮะ โอ้โหสิ่งที่ไม่อยากได้มันดันให้นะครับผมแล้วบอกเลยว่าสองชิ้นนี้เนี่ยผมแทบจะไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับน่าจะเอาไปฝากใส่สมุด ล้วนๆเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะเออเนี่ยคือเอาไว้ใส่น่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ว่า ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ใส่ไปนะครับผมโอเคนะก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันว่าผมจะเปิดหาพวกชุดกับหมวกได้หรือเปล่านะครับอ่ะก็เดี๋ยวต้องดูว่าเกมจะมีการแบบมีกิจกรรมที่ได้ตรงได้ตั๋วอะไรตรงนี้เยอะไหมถ้าได้เยอะเนี่ยผมก็อาจจะเอามาเปิดเพิ่มต่อนะครับอ่ะโอเคครับหลักๆแล้วนะครับวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีเพียงแค่เท่านี้นะครับที่เหลือก็จะมีพวกแพ็คเด้งต่างๆนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับผมว่าไอ้แพ็คเด้งที่เป็นแพ็คประดับเนี่ยครับผมอ่าแพ็คประดับเนี่ยตอนนี้นะครับเขาอัปเดตมาเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยนะครับว่าให้เราเนี่ยสามารถเลือกประดับของอนาคตได้ด้วยนะครับผมเอออันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆกันเผื่อใครที่อาจจะไม่ได้อ่านจดหมายหรือว่าอ่าไม่ได้อัปเดตกันนะแล้วก็แพ็คเด้งมันเด้งวันเดียวไงเผื่อใครดูคลิปนี้ตอนเช้าแล้วอ่าอยากจะซื้อแพ็คเด้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้ไปซื้อกันได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมีให้เลือกถุงมือด้วยมันมีให้เลือกไอตัวตราด้วยมีหัวใจด้วยนะครับก็คือมีทุกอย่างให้เลือกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเติมก็สามารถไปเติมกันได้นะครับสำหรับตัวประดับนะครับผมอ่ะก็อย่าลืมไปเติมกับ Pay to Win ด้วยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมส่วน Festival Event ต่างๆนะครับก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาเนาะในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกทีนึงตอนต้นเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข่าวสารรวดเร็วเหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าได้ข้อมูลไปนะครับผมถ้าถูกใจนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ